รายงานการดำเนินการวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices การแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ LearningLoss ด้วยรูปแบบ Step Model โรงเรียนช่องพรานวิทยา สหวิทยาเขตราชบุรี 5 ความสำคัญของวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมาก ในส่วนของด้านการศึกษา ทางกระทรวงศึกษาธิการได้ออกประกาศเลื่อนการเปิดภาคเรียน เพื่อป้องกันวิกฤตการณ์จากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และยับยั้งการแพร่ระบาดภายในประเทศ โรงเรียนช่องพรานวิทยา ได้จัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ดังกล่าว ด้วยรูปแบบผสมผสานคือ On Air Online On Demand On Hand และ On Site พบว่า นักเรียนที่ครอบครัวไม่มีความพร้อมด้านเศรษฐกิจ ขาดความพร้อมด้านอุปกรณ์และอินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้หลายคนขาดเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้ ไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มีผลกระทบที่เกิดขึ้นแก่นักเรียนโดยตรง เนื่องจากการเรียนทางไกลหรือออนไลน์เป็นระยะเวลานาน พบว่านักเรียนทุกช่วงวัยมีความพยายามในการเรียนน้อยลง ขาดแรงจูงใจในการเรียน ขาดความสนใจในการเรียนโดยเฉพาะนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา เริ่มมีทัศนคติเชิงลบต่อการเรียนและการแสดงออก ไม่เข้าเรียนและขาดปฏิสัมพันธ์ทางสังคม โรงเรียนช่องพรานวิทยาได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงมีแนวคิดการแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ LearningLoss ทั้งในส่วนของผลการเรียน ปฏิสัมพันธ์ทางสังคม และการพัฒนาทักษะชีวิตด้วยรูปแบบ Step Model ซึ่งเป็นการสร้างสัมพันธ์อันดี ฝึกความเป็นผู้นำและผู้ตามให้แก่นักเรียนอีกด้วย วัตถุประสงค์ 1. เพื่อแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ 2. เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การพัฒนาทักษะชีวิตให้แก่นักเรียน และ 3. เพื่อฝึกความเป็นผู้นำและผู้ตามให้แก่นักเรียน การดำเนินงาน การดำเนินงานโดยใช้รูปแบบ Step Model มุ่งหวังเพื่อแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคม พัฒนาทักษะชีวิต ฝึกความเป็นผู้นำและผู้ตาม STEAM คือ การดำเนินงานด้วยทรัพยากรต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งประกอบด้วย S Student นักเรียน T Teacher ครู E Environment สภาพแวดล้อม ผู้ปกครองและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง A Administrator ผู้บริหาร M Mindset กรอบแนวคิด และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน STEP คือกระบวนการสำคัญที่จะขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่โรงเรียนจัดขึ้น นำไปสู่การแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ซึ่งมีกระบวนการดังนี้ S Survey การวางโครงสร้างระบบ ศึกษาสภาพข้อมูล ประเด็นปัญหา ที่ส่งผลกระทบให้เกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ T Treat การลงมือปฏิบัติ ผ่านการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมต่างๆ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ซึ่งติดตามโดยครูที่ปรึกษา หากมีนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการเรียน จะดำเนินการต่อโดยเข้าสู่ระบบ โครงการสร้างโอกาสทางการศึกษาต่อไป E Evaluate การประเมินผล P Prove to develop การนำผลที่ได้มาพัฒนาและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น Achievement หรือผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นคือ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ผลการดำเนินงานจากการแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ Step Model มีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. นักเรียนมีการพัฒนาการเรียนรู้มากขึ้น จากการร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียน ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนชุมนุมและลูกเสือแบบบล็อกคอร์สเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ และกิจกรรมค่ายวิชาการโดยแบ่งออกเป็น 4 ฐาน ได้แก่ ฐานทักษะการคิดและการแก้ปัญหา ฐานทักษะภาษาและการสื่อสาร ฐานทักษะอาชีพและสุขภาวะ ฐานทักษะทางสังคมและสุนทรียภาพ เพื่อเสริมสร้างทักษะทางวิชาการในด้านต่างๆ แบบหมุนเวียนให้แก่นักเรียนทุกคน ทุกกลุ่มสาระ 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนดีขึ้น ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนช่องพรานวิทยา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ โดยใช้เทคโนโลยีช่วยการสอนอย่างเหมาะสมและคุ้มค่า ซึ่งได้รับการนิเทศติดตามจากผู้อำนวยการโรงเรียน การใช้ปพ5 Smart เก็บคะแนน เช็คเวลาเรียน ประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยข้อดีของการใช้ปพ5 Smart คือ นักเรียนสามารถรู้คะแนนของตนเอง ติดตามงาน โดยหัวตาราง จะสามารถลิงก์ไปยังชิ้นงานในช่องนั้นๆได้ ใช้แบบประเมินการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน และการวัดผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา ปัจจัยที่ทำให้การแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ด้วยรูปแบบ Step Model ประสบผลสำเร็จ 1. นักเรียนให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้น 2. ครูกำกับติดตามรวบรวมประเด็นปัญหา ที่ส่งผลให้เกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แสวงหาข้อมูลเชิงลึกว่าจะติดตามนักเรียนกลับมาอย่างไร รวมไปถึงการประชุมชี้แจงผู้ปกครอง การเยี่ยมบ้านนักเรียน หากมีนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการเรียน จะส่งต่อโดยเข้าสู่ระบบโครงการสร้างโอกาสทางการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้หรือกิจกรรมอื่นๆ เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ 3. สภาพแวดล้อม ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียน กำกับติดตามบุตรหลาน เข้าร่วมประชุมผู้ปกครอง และแลกเปลี่ยนปัญหากับครูที่ปรึกษา 4. ผู้บริหารโรงเรียนให้ความสำคัญในการดำเนินงานแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการแก้ไขปัญหา รวมทั้งฝึกความเป็นผู้นำและผู้ตาม มีการติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 5. กรอบแนวคิดและนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรม มุ่งเน้นการแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ และ 6. รูปแบบ STEP Model เป็นรูปแบบการพัฒนาที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ส่งผลให้แก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของนักเรียนได้ การเผยแพร่การได้รับการยอมรับและรางวัลที่ได้รับ จากการดำเนินการการแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ STEP Model โรงเรียนได้มีการเผยแพร่ดังนี้ 1. เผยแพร่การดำเนินงานให้คณะกรรมการการศึกษารับทราบแนวทางการดำเนินงาน 2. เผยแพร่การดำเนินงานให้กับผู้ปกครองที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผ่านการประชุมผู้ปกครอง 3. การเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์และ Facebook Fanpage ของโรงเรียน และ 4. ได้รับรางวัลในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 บทเรียนที่ได้รับ จากการดำเนินการแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ STEP Model เกิดจากความร่วมมือของนักเรียน ครู สภาพแวดล้อม ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้บริหารโรงเรียน ตลอดจนกรอบแนวคิดและนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีรูปแบบการดำเนินงานที่ชัดเจน และเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน มีการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆ ที่เหมาะสมและตอบสนองความต้องการของนักเรียน ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนช่องพรานวิทยา ปัญหาและอุปสรรค นักเรียนบางส่วนที่เข้าร่วมการแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ แต่ยังมีผลการเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในหลายรายวิชา ข้อเสนอแนะ ควรสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการแก้ไขผลการเรียนในรายวิชาที่ไม่ผ่านเกณฑ์